มีบางท่านนะครับที่ดูคลิปการใช้งานเครื่องฟักไข่ของ Smile Farm ครับแล้วก็เกิดความสงสัยว่าในกรณีที่เราฟักไข่ด้วยเครื่องฟักไข่แบบซ้อนถาดในลักษณะนี้นะครับ จะมีปัญหาเรื่องของขี้ไก่ของชั้นบนเนี่ยตกลงไปใส่ไข่ด้านล่างหรือเปล่านะครับอันนี้คือความสงสัยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาให้ดูวิธีการทำงานของเครื่องฟักไข่รุ่นนี้นะครับในกรณีที่มีไก่เกิดแบบนี้เนี่ยเราจะต้องจัดการยังไงนะครับ ซึ่งเครื่องฟักไข่รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบซ้อนถาดได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไข่ไก่เราก็จะสามารถซ้อนพร้อมกันได้3ถาดเลยนะครับ ซึ่งเวลาที่ไก่เกิดเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเลยนะครับในช่วงระยะเกิดก็คือเราจะเก็บเปลือกไข่ที่เกิดมาแล้วในลักษณะนี้ออกไปนะครับนี่ครับเราจะเก็บเปลือกไข่ออกนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการย้ายลูกไก่ที่เกิดเนี่ยไปไว้ชั้นล่างสุดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการทำงานจริงเลยนะครับ ก็คือเบื้องต้นเราเก็บเปลือกไข่ออกก่อนครับ นี่ครับเก็บออกทุกถาดเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมจะข้ามขั้นตอนการเก็บเปลือกไข่ออกนะครับแล้วมาดูกันต่อว่าหลังจากที่เก็บเปลือกไข่ออกแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงต่อนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมทำการเก็บเปลือกไข่ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการย้ายลูกไก่ของเราเนี่ยไปไว้ที่ชั้นล่างสุดนะครับอย่างนี้ครับผม อันนี้คือกรณีที่ ลูกไก่ของเราเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม เราจะทำการย้ายลูกไก่นะครับของถาดชั้นบนครับลงไปไว้ด้านล่างในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ครับเราย้ายลงไปให้เต็มเลยนะครับ ส่วนไข่ที่อยู่ชั้นล่างนะครับเราก็จะหยิบขึ้นมาไว้ชั้นบนแทนนะครับก็คือเอามาแทนถาดที่ลูกไก่เราย้ายลงไปเมื่อสักครู่ครับ แบบนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้คือการทำงานจริงของเราครับเราจะทำลักษณะนี้ครับ ต้องทำด้วยความเบามือด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็หยิบลงไปให้หมดเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งถาดจะใส่ลูกไก่ได้ประมาณไม่ควรเกิน40ตัวนะครับ คือตามจำนวนไข่ที่เราฟักเลยครับผม เต็มที่ก็ประมาณ 30-35 ตัวกำลังดีครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคเสร็จไปหนึ่งถาดครับก็จะประมาณนี้นะครับคือถาดชั้นบนเนี่ยเราก็จะเหลือแค่ไข่ที่กำลังจะเกิดในลักษณะนี้นะครับก็เอาไว้ชั้นบนก่อนครับ อีกเทคนิคนึงนะครับที่ไม่ควรมองข้ามก็คือการวางคานเหล็กนะครับ เราจะวางคานเหล็กไว้ชั้นที่4ลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้ความสูงเนี่ยสูงพอประมาณนะครับเราจะวางในแนวทะแยงตามวิดีโอที่เห็นเลยครับ โอเคครับ ชั้นต่อไปนะครับ เราก็เอาไก่ที่เกิดแล้วมาในลักษณะนี้ครับ ชึบ ก็วาง ทับลงไปเลยครับผม ในกรณีที่ถาดของเราว่างในลักษณะนี้นะครับเราก็นำไข่ของเราเนี่ยขึ้นมาไว้อีกนะครับ เหมือนเดิมครับผม หยิบไข่จากชั้นล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการทำลักษณะนี้นะครับ เราจะต้องทำเช้าเย็นนะครับ ผมคือเราต้องคอยหมั่นมาดูนะครับ ว่าลูกไก่ของเราเกิดเพิ่มหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเพิ่มเราก็ย้ายลงไปชั้นล่างครับ ถ้าเกิดว่าเราย้ายไข่ที่ยังไม่เกิดไว้ถาดบนสุดแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีเหลือข้างล่างอยู่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ปล่อยไว้ได้เลยครับ มีเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผม ที่เห็นตอนนี้คือในกรณีที่เราฟักไข่พร้อมกันทั้ง3ถาดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟักไข่ไม่พร้อมกันนะครับ คือแต่ละถาดเนี่ยจะฟักไม่พร้อมกันอันนั้นก็ง่ายนะครับ ก็คือถาดที่กำลังจะเกิดเนี่ยเราก็ไว้ชั้นล่างสุดอย่างนั้นเลยครับ ส่วนใบที่ยังไม่เกิดหรือว่าใบที่กำลังฟักทีหลังเนี่ยเราก็มาไว้ชั้นบนครับ นี่ครับคือแนวทางการจัดการของ Smile Farm นะครับ กรณีที่มีลูกไก่เกิดนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงไม่ให้ขี้ไก่ตกลงไปใส่ชั้นล่างนะครับ หลังจากที่เราย้ายลูกไก่ลงไปชั้นล่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการฟักไข่ต่อเหมือนเดิมครับ ใบที่ยังไม่เกิดเขาก็กำลังจะเกิดในลักษณะนี้นะครับ เราอาจจะรอให้ขนเขาฟูอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับ ถึงจะย้ายลงไปชั้นล่างครับ เพราะว่าในระหว่างที่เขาเกิดแรกๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้มีขี้ไก่นะครับ ก็คือเขายังไม่ขี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ ใบที่กำลังจะเกิดลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ก็ปล่อยให้เขาเกิดไปก่อนครับ เราอาจจะย้ายประมาณวันละ2ครั้งอย่างที่พูดไปนะครับ ก็คือเช้ามาดู1ครั้งแล้วก็ตอนเย็นมาดูอีก1ครั้งนะครับ ก็ทำตามที่ผมทำให้ดูในข้างต้นเลยนะครับ ในลักษณะการจัดการนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็พามาดูบรรยากาศการทำงานจริงนะครับ ว่าในกรณีที่ลูกไก่ของเรากำลังจะเกิดนะครับ เราจะจัดการระบบการฟักไข่ของเรายังไงนะครับ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อไข่ใบอื่นที่กำลังฟักอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาแบ่งปันทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม